สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการ ไล่น้ำของปั๊มกรองนะครับ หลังจากที่เราได้ ติดตั้งเดินท่อ อาประกอบ ท่อทางดูด ท่อทางจ่าย รวมไปถึงไฟเมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเมนเบรกเกอร์นะครับ พอเปิดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Voltage Protection นะครับ ป้องกันแรงดันตกแรงดันเกินนะครับ ตัวนี้เป็นตัว timer ควบคุม ช่วงเวลาการทำงานของปั๊มกรองนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ของปั๊มกรองกับสปานะครับ ดูที่หน้าตู้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา ทำการติดตั้งแล้ว หลังจากที่เราโหลดทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปรับหัว multiport มาที่ อาจจะเป็น ตำแหน่ง backwash นะครับ เพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะล้างทรายนะครับ สำหรับการไล่อากาศครั้งแรก เราจะเปิดวาล์วที่มาจากสะดือสระที่อยู่ก้นสระนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ปิดให้หมดนะครับ เตรียมพร้อมที่จะไล่อากาศนะครับ โดยมี วาล์วน้ำประปาเป็นตัวที่จะดันน้ำเข้าไปในระบบเพื่อจะไล่อากาศนะครับ ในส่วนของตะกร้าปั๊มเราจะคลายให้มันหลวมตัวนิดนึงเพื่อให้อากาศออกนะครับ เวลาดันน้ำเข้าไป ตัวน้ำมันจะได้ไหลเข้าตะกร้านะครับให้ทีมงานเปิดนะครับ อ่าหมุน คลายตัวนิดนึงครับอ่าพอครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำประปาเข้าไปนะครับ น้ำก็จะไหลเข้าไปที่ตะกร้าปั๊ม เปิดตัวนี้อาจจะไม่ต้องเปิดเต็มนะครับ ถ้าน้ำมันแรงนะฮะอาจจะ เราอาจจะหลีนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำวิ่งเข้าไปในท่อท่อร่วมนะครับ ตัวนี้ มันมันเข้าสระก่อนเนาะ เราก็อาจจะปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ปิดที่สะดือนะครับ ที่จะไปสะดือ เพื่อจะให้น้ำ ไปที่ตะกร้าปั๊มก่อนนะครับ
เปิดไม่แห้งเลยท่านเจ้าน่ะ
ครับ อันนี้ก็รวมๆนะครับ รวมให้อากาศมันออกนะฮะ อ่าเนี่ยเต็มตะกร้าแล้วก็ปิดนะครับ อ่า แล้วก็ล็อกหมุนล็อกนะครับ ตัวนี้คือเราไม่ต้องเปิด ตะกร้าปั๊มนะครับ เราใช้น้ำประปาเติม หลังจากนั้นก็ทำการเปิดวาล์วด้านดูดที่เป็นสะดือนะครับ แล้วก็เปิดน้ำประปาอีกทีหนึ่งครับ อ่า เปิดน้ำประปาครับ ตัวนี้เราจะสั่งเปิดจากที่นู่นนะฮะ อ่า เปิดน้ำประปาเพื่อให้ น้ำไหลไล่อากาศที่อยู่ในเส้นท่อทางดูดนะครับ อันนี้เป็นท่อทางดูดนะครับ ตัวนี้ท่อทางจ่ายเข้าสระ อ่า พอรู้สึกว่าน้ำผุดออกที่ในสระแล้วเราก็ปิดนะครับ เราก็ทำการปิดวาล์วน้ำประปาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วที่หน้าตู้นะครับ มันจะมี manual auto แล้วก็เปิดมาที่ manual นะครับ อาจจะลอง เอเดินนิดหนึ่งนะครับ ว่าปั๊มทำงานไหมครับ เนี่ยคือทำงานนะครับ อันนี้เราก็ ปรับไปที่ backwash ก็ต้องมีการต่อท่อตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเดิน หลังจากนั้นเราก็ กดที่สตาร์ทบิดมา manual กดที่สตาร์ท นะครับ ปั๊มก็จะพยายามดึงน้ำอยู่นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่า union พวกนี้แน่นไหมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แน่นแล้วอากาศมันจะเข้านะครับ ปั๊มตัวนี้ ศูนย์จุดห้า แรงก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้ายังไม่มีน้ำเข้าเราก็ต้อง ทำการ ไล่อากาศอีกทีนะฮะ ก็โดยการที่เปิดวาล์วน้ำประปาแล้วก็ เปิดไอตัวตะกร้าตรงนี้นะครับ ก่อนแล้วก็เปิดน้ำประปาเข้าไปในระบบ เหมือน ที่ผ่านมานะครับ